ครับ สวัสดีครับ พี่น้องแฟนมวย เอฟ ซี ไก่ชนทุกท่านนะครับเนาะ เจอกับบ่าวกันวชิรวิทย์เนาะ สุมตอง เก้าเก้า ครับผม วันนี้ก็มาพูดถึงมวยศึกวัน แปดสิบเอ็ด นะ ที่มีคู่ใหญ่ๆ หลายๆ คู่นะครับ ที่ มันๆ หลายๆ คู่นะครับ อย่างคู่น้องโอนะ อย่างคู่น้องโอเคียมรัน คู่นี้นี่ หลังจากผมผมโพสต์ โพสต์ไอ้ คลิปลงไปนะครับ ที่ผมยังให้น้องโอเหลื่อมนิดๆเนาะก็มี เอฟ ซี แฟนมวยหลายๆท่านนะมาคอมเมนต์ บางคนก็บอกน้องโอแก่แล้วนะครับ แก่แล้วในในช่วงปลายนะครับ ในช่วงปลายเนาะหมัดมวยขึ้นไปบนเวทีครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คู่น้องโอเชียมรันนี่ ก็เพิ่งเห็นน้องโอนะ เพิ่งเห็นนักมวยอย่างน้องโอเนี่ย ที่เป็นรองเคียมรันถึง สิบเอ็ดต่อแปด หรือ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับเพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเห็นเนาะถ้าถ้าพูดถึงในภาพรวมนะผมว่าน้องโอไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่สเต็ปเท้านิดนึงที่น้องโอเป็นรองนะเรื่องหมัดเรื่องอะไรเนาะแต่ช่วงหลังมาฟอร์มน้องโอก็คือ โดนไม่ได้ครับโดนไม่ได้เนาะ พอพอโดนมีหลับมี มีหลับมีวูบนะครับมันมันก็เลยทำให้น้องโอไอ เป็นรองนะครับเพราะว่าความสดของเคียมรัน กดมาเคียมรันนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะ เป็นยี่สิบเอ็ดไฟนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดไฟนะเคียมรันสะกดคำว่าแพ้ไม่ไม่เป็นนะครับแต่ผมคิดว่า แมตช์นี้นะไม่ใช่ธรรมดานะถ้าเจอกับน้องโอเจอ เจอไอ เจออย่างน้องโอนะครับไม่งั้นน้องโอก็ยืนระยะไม่ถึงทุกวันนี้นะครับเนาะ ผมว่าผมยังมั่นใจในน้องโอนะ นะครับยังมั่นใจในน้องโอนะครับ เป็นรองในเรตติ้งนะครับแต่ ความเป็นจริงฝีเท้าฝีมือไม่เป็นรองแน่นอนครับผมมั่นใจน้องโอนะครับเนาะ เห็นกุหลาบดำนะกุหลาบดำสเต็ปเท้าไม่เหมือนเคียมรันนะครับแต่หมัดหนักกดน็อกกดนับเหมือนกันนะครับเคียมรัน ถ้าแก้เกมมาดีๆนะเคียมรันมีโอกาสโดนล่อเป้านะ นะครับ มีโอกาสโดนล่อเป้านะครับ เพลงเตะของน้องโอไม่ใช่ธรรมดาครับยิ่งเคียมรันขาเล็กๆครับ ยิ่งขาเล็กๆนะ คอยดูนะครับคู่นี้นะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ